สอนเด็กนักเรียนอนุบาลอยู่ในจังหวัดระยองนะคะครูแอนตรวจพบว่าตัวเองด้วยตนเองว่าเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็ไปหาคุณหมอเพื่อตรวจให้แน่ชัดอีกทีว่าเป็นหรือเปล่าว่าผลตรวจออกมาปรากฏว่าเป็นมะเร็งเต้านมในระยะที่1+2นะคะก็เข้าระยะที่2หลังจากนั้นครูแอนก็ได้รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันไม่ว่าจะผ่าตัดคีโมฉายแสงรักษาทุกวิถีทางแต่ก่อนที่หน้าที่จะผ่าตัดครูแอนก็ได้ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์มีงาดำเม็ดผักไฟโตเอสนะคะดูแลสุขภาพจนถึงวันผ่าตัดร่างกายเราแข็งแรงผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีหลังจากรักษาทางกระบวนการทางการแพทย์นะคะครบทุกขั้นตอนนะคะครูแอนก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทไลออนฮอลล์ปัจจุบันนี้นะคะคุณหมอก็ยังนัดไป follow up ไปตรวจเป็นระยะนะคะผลปรากฏว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วหลังจากที่ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วครูแอนก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไลออนฮอลล์มาโดยตลอดนะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไลออนฮอลล์ที่ผลิตภัณฑ์ สินค้าที่มีคุณภาพสินค้าดีๆมาให้ทำให้ครูแอนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอขอบคุณค่ะ
อยากจะย้อน กลับไปแค่ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณ kanjawant กำเนิดหรือครูแอนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
และในช่วงนี้นะครับเราจะมีพิธีกรพิเศษนะครับ ซึ่ง จะขึ้นมาร่วมสัมภาษณ์ในเคสนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชล่าสมพรปานอุทัยครับ ช่วงนี้ผมมอบเวทีกับโค้ชล่านะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสมพรมานุไรสวัสดีครับโอเคนะครับคุณครูแอนครับ คุณครูแอนเนี่ยได้รับเกียรติเป็น เข้าสู่สมาคมโรคมะเร็งแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะครับเป็นเกียรติสูงสุดนะครับคุณครูแอนเล่าให้ฟังหน่อยว่า ครูแอนมาเป็นมะเร็งได้ยังไงใช้ชีวิตยังไงถึงได้มาเป็นมะเร็ง
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนางสาวกัญญวรรณกำเนิดนะคะชื่อเล่นครูแอนที่ทุกคนรู้จักนะคะเป็นครูสอนอนุบาลอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมนะคะครูแอนก็ เราก็ใช้ชีวิตปกติอาบน้ำตรวจแล้วตรวจด้วยตนเองนะคะก็เจอว่าเป็นมะเร็งที่เต้านมก็เจอก้อนนะคะยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า แต่ด้วยที่ว่าเรารักสุขภาพเรา เอ๊ะเป็นอะไรกังวลก็เลยไปหาคุณหมอ
ครับ
ในตัวเมืองจังหวัดระยองแล้วก็ไปตรวจ แล้วผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งในระยะที่2นะคะ ช่วงนั้นอารมณ์ช่วงนั้น
อารม ณ์ตอนนั้นรู้สึกยังไงรู้สึกว่าตัวเองพอรู้ข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
ก็
อารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
ตกใจนะคะเรา มันบอก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
คือเครียดอะค่ะเพราะว่าเรายังมีลูกเล็ก ที่ต้องดูแลนะคะ คือโรคมันหยุดไปแบบมันชะงักมันช็อกอะค่ะ เราก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะอะไรเงี้ยแต่เราก็คิดว่า หมอเก่งๆก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปรึกษา upline แล้วก็เคยได้ฟังเคสพี่เล็กแชร์เพราะว่าพี่เล็กเขาก็เป็นเหมือนกัน ก็พอเข้ามาก็ที่นี่ ก็ไปถามพี่เล็กนอกรอบ ว่าเนี่ยหนูว่าเป็นแบบนี้ หนูจะต้องทำยังไง
เดี๋ยวให้กำลังใจครูแอนตบมือดังๆให้ครูแอน เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ค่ะ ครูแอนก็รักษาตามกระบวนการ ทางการแพทย์ปกติ ผ่าตัด นะคะคีโม ฉายแสง ทุกขั้นตอนแต่ ก่อนที่จะคุณหมอนัดผ่าตัดครูแอนก็ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็คืองาดำ นะคะเม็ดผักโฟโต้เอส ทานเยอะค่ะไม่ต่ำกว่า8 เม็ดนะคะ ไม่ต่ำกว่าวันละ8 เม็ดนะคะ
ก่อนที่จะไปทำ
ก่อนใช่ค่ะก่อนที่จะเข้าผ่าตัดค่ะ
รักษา
หลังจากผ่าตัด ครูแอนอะรักษาเป็นมะเร็งเต้านมข้างขวาแต่เราอะรักษา แบบสงวนเต้าคุณหมอมี2วิธีการให้เราเลือกว่าคุณจะตัดเต้าทิ้งเลยหรือคุณจะสงวนเต้าไว้แต่ครูแอนเลือก สงวนเต้าเพราะเรารักสวยรักงามนะคะ ก็รักษาแบบที่2คุณหมอก็คว้านข้างในหมดเลย เอาก้อนเนื้อออกมานะคะ พอเสร็จปุ๊บไม่ได้ตัดแค่เต้านมนะคะยังต้องตัดต่อมน้ำเหลืองนะคะ ตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกอีกแล้วมันก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ช่วงที่พักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล ทาน งาดำตลอดค่ะอัดเป็น10 เม็ดเลยค่ะแผลสวยแข็งแรงฟื้นตัวเร็วมาก ค่ะ จนกระทั่งแผลหายเร็วคุณหมอทำแผลให้คุณหมอแปลกใจค่ะว่าเอ๊ะทำไมคนไข้ฟื้นตัวเร็วจังแข็งแรงจัง แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทานอะไรเพราะอาหารเสริมคุณหมอไม่แนะนำอยู่แล้วค่ะ
คือปกติคนที่ไปคีโม ผลมันจะมีข้างเคียง
ค่ะ
ของเราเป็นยังไงผลข้างเคียงของเรา
ใช่ ก็พอคีโมเข็มแรกนี่ ก็อัดก่อนเลยแอบพยาบาล ก็ปกติถ้าคนทั่วไปอะค่ะมันจะเพลียอ่อนเพลียไม่มีแรงแต่ครูแอนไม่เป็นไรอะค่ะ ไปแบบสดชื่นไปแบบฉันเดินไปคือสวยคุณหมอคุณพยาบาลบอกไม่เห็นเหมือนคนป่วยเลยอะไรเงี้ย นะคะ ก็พอ คีโมครบ เราก็ไปฉายแสงอีก20แสงนะคะ ปกติคนฉายแสงอ่ะผิวจะไหม้
อ่า
ผิวจะไหม้ผิวบางดำคล้ำแต่ครูแอนไม่มีในกรณีนั้นๆเลยก็อยากจะเอาภาพมาอวดนะคะแต่ว่ามันจะโป๊หมดอะค่ะ คือแผลเราครั้งแรกผิวเป็นยังไง ก็จะเป็นเหมือนเดิมมันจะคล้ำนิดเดียวค่ะอันนี้ขอรับรอง
จะมีผลเรื่องของเส้นผมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะผมก็คือ สวยกว่าเดิมค่ะ
อ่า
ผมสวยสวยถ้าทุกคนจะเห็นผมครูแอนจริงๆอ่ะจะสวย ผมแข็งแรงมากค่ะ หลังจากที่เรารักษาตามกระบวนการของแพทย์นะคะครูแอนก็ยังทาน
ใช้เวลาเท่าไหร่ครูแอนที่รักษามาทั้งหมด
ครูแอนรักษา1ปีครบ1ปีเต็มเดือนนี้ค่ะ1ปีมิถุนายนนี้ค่ะ ครบ1ปีเต็มคือรักษาเร็วมากแล้วก็ฟื้นตัวเร็วทุกคนก็เห็นครูแอนเห็นไหมคะเหมือนคนป่วยไหมคะ
อ่า เหมือนคนป่วยเหมือนคนเป็นมะเร็งไหม
นะคะ
แล้วสวยด้วยสิ แล้วคราวนี้ผลเลือดเป็นยังไงคุณครู
ผลเลือดตรวจครั้งล่าสุดไม่มีเชื้อมะเร็งนะคะมีผลทางการแพทย์หมดทุกอย่างค่ะ
สุดยอดไหม นี่คือผลเลือดยืนยันนะครับ อ่านออกก็คือ normal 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 แปลว่า หายเรียบร้อยแล้วดีใจไหมคุณครู
ดีใจมากเลยค่ะดีใจสุดๆเพราะเรา ยังมีชีวิตที่อยู่กับลูกได้อีกใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ค่ะมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเราสุขภาพดีนะคะ
ครับ
ก็แบบมัน happy ทุกอย่างอะค่ะ
คราวนี้ครับครูแอนอยากให้ครูแอน ได้ขอบคุณคนที่แนะนำสินค้าให้ครูแอนแล้วก็ขอบคุณไปยังบริษัทแล้วก็ให้แนะนำคนที่เฮ้ย รู้จักคนเป็นโรคนี้สร้างความมั่นใจให้พี่น้องเราหน่อย
ค่ะอย่างอื่นก็ขอบคุณ upline นะคะขอบคุณพี่เล็กขอบคุณบริษัทไลออนมอลล์นะคะขอบคุณท่านดร.มนัสไลออนนะคะขอบคุณ PMV ค่ะที่ผลิตภัณฑ์ผลิตสินค้าดีๆมาให้ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มี สุขภาพดีอยู่แล้วหรือรู้จักคนที่ป่วยก็แนะนำให้ทานค่ะถึงเราจะรักษาหายปกติดีครูแอนก็ยังทานตลอดนะคะไม่เคยเลยที่ว่าวันไหนจะไม่ทานนะคะทานตลอดคือเราไม่ต้องทานยาเราดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงค่ะ
โอเคเอาปรบมือกันให้กับคุณครูแอนนะครับโอ้โหนี่คือคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง